เท่พี่ ถ้าขึ้นปุ่มแดงๆ record แล้วนะพี่
เออจริงใช่แต่สีแดงอะไรคอร์ดอะ พร้อมยังไว้เขาอยู่วะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เฮ้ยช่วงนั้นโกนไปแล้วนี่รอบหนึ่งพี่
เออสมัครงานเนี่ย
เออ เดี๋ยวต้องแนะนำก่อนคันหน้าเขาเรียกอะไรนะแมงวี
แมงวี
แมงวีแมงวีแมงวีแห่ง PSG เป็นเสือใหญ่คุมน้องๆอยู่ที่ PSG
เออ
อยากได้คนไหนจัดได้ เด็กดีไซน์
อ่ะแซงแมงวีหน่อยดิ
ใส่แมงวีใส่แมงวีหน่อย
โอ้โหกลิ่นขี้เลนเมทัล โอ้โห
ช่วงทดสอบสมรรถนะรถ
เออใช้ได้เว้ย
ออฟโรด
ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ปลุกปั้นเข้ามันมาหลายปี เดี๋ยวให้ออกมาเอาจอดหลบไว้
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยววินให้
เดี๋ยววินให้
เดี๋ยววินให้
ไม่ได้เชีย
เฮ้ยเดินหน้ามาแล้วถอยหลังไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
แหมรถออสมันคือเว้ย
ต้องไปตัดต่อเยอะเหมือนกันนะพี่ วิดีโอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ชอบสายสีฟ้านี่มากเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้จ่อยยังรอลงอีกเหรอ
จอดลงได้ไหมน่ะ
เอาอีกแก้ว เช็คสภาพน่าดูเลยไหมเสียจอย
เอาไป โอ้แดดมันจัดเลยวันนี้นะแม่งมืดเลยนะ
มืดตึ๊บเลย แต่ข้างบนน้ำก็น้อยพี่
เหรอ
น้ำไม่เยอะเท่าไหร่น้ำเยอะ
หายพังแล้ว